พาชมบรรยากาศยามแลงครับพี่น้องครับที่ PHETTHONG ฟาร์ม ชมตอซังข้าวสวยๆงามๆถูกแสงตะวันตกดินก็จะประมาณนี้ครับ ข้างหน้านั้นก็จะเป็นอ่า ครอบครัว ว่าตัวเล็กของ PHETTHONG ฟาร์มนะครับ น้องลักกี้เลนน้องเล็กนะครับ ที่ สาวสีแหล่นะครับ สีแดงแต่ว่าเอิญเพิ่นสาวสีแหล่นะครับ กินเฟื่องอย่างดีเลยนะครับ เฟื่องมันอ่อนที่เราย่ำแรงกินเฟื่อง ส่วนแม่ละจีกะหาเล่มกินยาครับตามภาษาครับ น้องลักกี้เลนว่าจังไดเขากล้องอยู่บ่เขากล้องก็มาเด้อบานี่ เขากล้องก็มาเด้อ เดี๋ยวจะปิดกล้องเด้อมื้อนี้ ทำมาว่าได้เขาได้บานี่ ทักทายท่านผู้ชมตอนเย็นๆหน่อยสิจ้า อ่า น้องลักกี้เลนนี่เขาได้ฉายาใหม่เป็นน้องพี่เลนนะครับ เดี๋ยวมาทักทายน้องพี่เลนใกล้ๆหน่อยนะครับน้องลักกี้เลน น้องพี่เลนพี่เลน กินหญ้าเก่งหรอบอยานี่กินหญ้าเก่งหรอบอ กินหญ้าเก่งๆเด้อจะได้ใหญ่คือเอื่อยเด้อ ปุ่นตะเวนตกดินแล้วแจ้งจังป้างอยู่พี่น้องเห็นบ่ ตะเวนตกดินสีงามขนาดเลยนะครับ แต่ว่าทางนี้ถ้าตะเวนตกดินแล้วจะน้อยก็มืดครับ น้องลักกี้เลนอ้าวอ้าวอ้าวนี่เอานี่เพิ่นนั่นนั่นนั่นลักกี้เลนลักกี้เลนอย่าซนที่ลูกอย่าซนอย่าซนกำลังออกกล้องอยู่พอดีเลยโอ้ยนะ ฉายาน้อง น้องพี่เลน <laughs> ยันเขาบอกหัวคนเป็นน้องพี่เลนนั่นสิขึ้นโค้มเขาโหลดเพิ่นก็ได้โอ้ยเนาะ ภาษางัวเนาะ โอเคพี่น้องวันนี้อากาศหนาวเย็นนะครับอากาศหนาวเย็น ผู้ใดสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็อาบแต่เว้นๆครับ ถ้ามามันสิหนาว ครับผู้ใดสุขภาพบ่ดีก็ต้มน้ำอุ่นอาบครับหรือมีเครื่องทำน้ำอุ่นก็เฮ็ดน้ำอุ่นอาบด้วยครับพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับที่เขามาเบิ่งมาชมมากดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้แก่ PHETTHONG ฟาร์มครับ น้องลักกี้เลน ทักทายอวยพรให้พี่น้องหน่อยที่จะจบคลิปแล้วจะว่ายังไงไม่เห็นว่ายังไงเลยจะมีแต่ขึ้นโคมกันอย่างเดียวไม่ได้นะเว้ย ออกโซเชียลนะเมือง โอเคนะครับพี่น้องโอเคโอเคโอ้ย ไม่เผื่อบ่ได้ตัวนี่ น้องกิเลนไม่ไหวพี่น้องจบคลิปแล้วนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ